สระน้ำเก่าแก่ของเมืองย่าโมถูกปล่อยปละละเลยจนน้ำมีสีเขียวแล้วก็มีกลิ่นเน่าเหม็นนะคะ รบกวนชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นค่ะ หลังจากที่มีประชาชนได้แจ้งกับทีมข่าวนะคะว่าสระน้ำเก่าแก่ของเมืองโคราชขาดการดูแลจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ ปล่อยให้น้ำเน่าเหม็นไม่สวยงามอย่างที่ควรจะเป็นทีมข่าว KCTV จึงลงพื้นที่ไปตามคำกล่าวของพี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าว พบว่าสระแก้วที่อยู่บริเวณข้างวัดสระแก้วนั้น จากที่มองโดยรอบเมืองนะคะ สภาพค่อนข้างดูดี มีน้ำพุอยู่กลางสระสร้างความสวยงามให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมา แต่ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชม ถ้าไปสังเกตดีๆเนี่ยทีมข่าวก็ลงไปดูบริเวณริมน้ำนะคะ ก็พบว่าน้ำที่อยู่ในสระเขียวแบบนี้แหละค่ะ เขียวเข้ม แล้วก็ภายใต้ความเขียวนั้นก็ยังมีสิ่งปฏิกูลต่างๆ อย่างถุง ขวดพลาสติก เศษกิ่งไม้ใบไม้ที่เน่าสะสมเป็นเวลานาน ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง ซึ่งสระแก้วนั้นถือว่าเป็นสระน้ำเก่าแก่อยู่บนถนนสรรพสิทธิ์ติดกับวัดสระแก้ว ระหว่างกองเมืองกับวัดสระแก้ว ในอดีตเมื่อครั้งสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยายมราชเป็นผู้สร้างเมืองนครราชสีมา พระองค์ทรงโปรดให้ตั้งหลักเมืองและให้ขุดสระแก้วสระขวัญตามลักษณะประเพณีการตั้งเมืองเพื่อใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคเมื่อยามข้าศึกเข้าล้อมเมือง โดยน้ำในสระแก้วสระขวัญถูกนำมาใช้ในพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา รวมถึงเป็นน้ำสำหรับใช้ร่วมในพิธีมรุธาภิเษก วัดสระแก้ว ซึ่งบ่อแห่งนี้ถือเป็นสระน้ำที่มีความสำคัญและเป็นสระน้ำเก่าแก่อยู่คู่กับเมืองนครราชสีมามาอย่างยาวนาน โดยที่ผ่านมานั้นในปี 2562 นายสุรวุฒิเชิดชัยในขณะที่กำลังดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาในสมัยนั้น ได้มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการคุณภาพน้ำส่วนช่างสุขาภิบาลสำนักการช่างเทศบาลนครนครราชสีมาไปแก้ไขปัญหาสระน้ำบริเวณนี้แล้ว โดยมีการผันน้ำเก่าแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่เข้ามาเพื่อปรับปรุงระบบหมุนเวียนน้ำ ตอนนั้นได้มีการดำเนินการติดตั้งเครื่องกรองน้ำถาวร แต่ปัจจุบันผ่านไป 5 ปี น้ำในสระแก้วกลับมาเน่าเสียอีกครั้ง ชาวบ้านจึงอยากจะให้ทางเทศบาลพิจารณาการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียแบบนี้ และช่วยมาปรับภูมิทัศน์สระแก้วให้สวยงามสมกับเป็นสระน้ำเก่าแก่ของเมืองโคราชค่ะ